วันนี้นะคะพวกจะมาตอกย้ำนะคะผลิตภัณฑ์ตัว ดีคอนแทค ตัวนี้นะคะ ว่าวิธีการดูของแท้ดูยังไงนะคะ มาฟังกันเลยค่ะ ตัว ดีคอนแทค ตัวนี้นะคะ เป็นกล่องสีทองนะคะ เป็นสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติปลอดภัย 100% นะคะ มีอย.แล้วก็จัดจำหน่ายมาแล้ว 10 ปีค่ะ การันตีให้เลยนะคะ
มีอาการปวดตาแล้วก็แสบตาน้ำตาไหลตลอดค่ะ
อืม ค่ะค่ะ
แล้วก็เวลานั่งรถอย่างนี้โดนลมก็น้ำตาก็จะไหลแล้วในตาของป้าก็จะเคืองมากเลยค่ะ มันจะแดงสองข้างเลยค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
พอไปทานวันแรกก็รู้สึกว่าไม่ค่อยเคือง พอวันที่สองก็รู้สึกน้ำตาไม่มี
อืม
น้ำตาไม่ไหล หยุดไหลก็ดีขึ้น รู้สึกปกติแล้วก็ดีขึ้นทุกวันนี้ก็ไปไหนมาไหนก็คือมันไม่ปวดเหมือนแต่ก่อน ดีใจมากที่ได้มาเจอตัวนี้ เป็นนับว่าเป็นบุญของป้า
ก็จะแสบนิดหนึ่งครับ
อือฮึ
ทีนี้จะเป็นตาแดงๆครับอย่างเงี้ยก็ไอ้ตาที่มันแดงๆมันก็จะหายไปครับคือต้อยุบลงนิดนึง
อือฮึ การแสบเคืองหายไปคุณพี่ประทับใจมากๆเลยใช่ไหมคะ
ครับ อ๋อมันดีมากเลยครับไอ้ตัวเนี้ยครับ
ทานมันจะแสบตาก่อนครับ เวลาตื่นนอนแสบตาแล้วน้ำตาจะไหล
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็มันจะคันในช่องตาช่องน้ำตาแหละครับ แต่เวลาทานเข้าไปแล้ว <coughs> มันจะดีขึ้นภาพซ้อนก็ไม่มีครับภาพ
อ๋อค่ะแล้วอาการแสบอะคะ
การแสบก็ลดลงครับ
ลดลงเนาะแล้ว
ตาแดงก็ลดลง
อ๋อค่ะ
ครับ ประทับใจเลยว่าทานแล้วอาการดีขึ้นครับ
อือฮึ
แสบตาก็ไม่แสบ ภาพซ้อนก็หายไป
อ๋อ
คือคนที่จะทานดีคอนแทคนะครับ อาการคือตาจะแดงนะครับ
ค่ะ
จะแสบเคืองตานะครับ เวลาขับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยน้ำตาไหลตลอดนะครับ เวลาโดนลมนี่ก็แสบเคืองตาตลอด
ก็ตอนที่ส่งครั้งแรกอะค่ะคุณตาจะแดงมากสังเกตว่าตอนนี้ค่ะคุณตามีอาการตาใสขึ้นแล้วอาการที่ตาแดงก็คือหายไป
นะครับ คือสัมผัสได้เลยว่าโอเคเลยครับดีคอนแทคช่วยได้จริงๆครับ
อืม
ดีคอนแทคช่วยบำรุงดวงตา เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตา อาทิ จอประสาทตาหลุดลอก ต้อหิน ต้อกระจก จอประสาทตาเสื่อม จอตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวาน สายตาพร่ามัว สายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง ตาบอดสี ตาล้าจากการทำงานหนัก ผู้ที่ใส่คอนแทคเลนส์เป็นเวลานาน ตาแห้ง วุ้นในลูกตาเสื่อม เยื่อบุตาอักเสบ